น้องวินจะมารีวิวอะไรขนมกระดาษนะครับอ่ะ หยิบหนึ่งอัน
เต้หยิบหนึ่ง
อ่ะ หยิบหนึ่งอัน อ่ะวินกิน
โอ้ย โอ้ยอาดาด
มันเหมือนอะไร
อาดา
อร่อยไหมอ่ะ
มันเหมือนกระดาษ
อร่อยไหมวิน
มันเหมือนกับเหนียวเหนียวอ่ะ
มันเหมือนเหนียวเหนียวแล้วหนูชอบปะ
ชอบ
ชอบ
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
หรอ
นะ
มันโอเคไหม
โอเคต่อไปเต้
โอเค
มา
ครับ
เต้กัดดูนะ เฮ้ยมันเหมือนเหนียวเหนียวก็ไม่เคยกินเลย กินด้วย
วินด้วย ของใครเอามาทิ้งไว้ครับ ของใครทิ้งไว้บนโต๊ะครับ
กิน
มันอร่อยไหมครับ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่
ให้มานี่ต้องเอาไปให้มา มาบอกฉันรีวิวเอง มึงอ่ะมา เร็ว มากินแล้วมาก็บอกว่า
ทุเรศ
กินกระดาษอร่อยกว่า
เลียกระดานอร่อยกว่า โฟกัสอร่อยสุด
เบสรู้เปล่าโฟกัสดีสุดละ
เดี๋ยวบอกไม่ได้เรื่องเลย
เป็นไงคะ ขอความจริงค่ะ
แย่มาก เหมือนกิน อะไรเหมือนกินแบบ เหมือนกินกระดาษอะ
กอง
น่ากินอร่อยไหมวินอร่อยไหม
รีวิวความจริง
ไม่อร่อย
ก็โอเคนะ
แล้วกินให้กินต่อกินไหม
นี่กระดาษเหรอ
ขนม
ขนม